ข่าวดีแชร์ได้
ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ในวันนี้ขอนำเสนอวิสาหกิจชุมชนขนมไทยป้ามะลิตำบลเกาเรียนอำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทายาทผู้สืบทอดการทำขนมไทยโบราณตั้งแต่อยุธยาจากเท้าทองกีบม้าโดยภายในจะเป็นบ้านทรงโบราณเมื่อเข้าไปด้านในจะพบกับคุณป้ามะลิซึ่งป้ามะลิจะจัดเตรียมขนมโบราณมอบให้กับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมได้ลิ้มรสขนมไทยต่างๆอย่างเช่นฝอยทองลูกชุบทองหยิบทองหยอดการสาธิตวิธีการทำขนมไทยโบราณที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยอยุธยา โดยขนมที่สาธิตทำกันในวันนี้คือทองหยิบและฝอยทอง นอกจากสาธิตแล้วยังให้เราสามารถลองทำเองได้อีกด้วย ซึ่งขนมทุกชิ้นที่ทำเสร็จก็จะถูกนำใส่กล่องบรรจุเตรียมขายทันที เรียกได้ว่าทำสดใหม่ทุกวัน และสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถเดินทางมาได้ที่วิสาหกิจชุมชนขนมไทยป้ามะลิ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา